ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาถอดโช้คนะครับเป็นโช้คตัวนี้จะเป็นโช้คของอัลติสนะครับ ตัวนี้ โช้คของอัลติส ปีสิบสองครับ เรามาดูวิธีถอดกันเลยครับเราจะถอดโช้คมาทำอะไรก็แล้วแต่ของ บุคคลนะครับอาจจะมาเปลี่ยนโช้ค หรือเปลี่ยนสปริงหรือเปลี่ยนเบ้าโช้คครับซ่อมแซมอะไรต่างๆฮะเรามาดูวิธีถอดเลยครับ ก็อันดับแรกเราก็ต้องถอดล้อก่อนนะครับอ่าถอดล้อก็คือ เป็นพื้นฐานนะครับของช่างทุกคนน่าจะถอดเป็นนะถอดล้อผมไม่ ถอดให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเรามาข้ามขั้นตอนวิธีสำคัญเลยครับถอดล้อขึ้นแม่แรงนี่ก็คือเป็นเทคนิคเบื้องต้นใครๆก็ทำได้ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของโช้ครุ่นอัลติสตัวนี้ครับว่าเราต้องถอดน็อตตัวไหนบ้างเอาโอเคครับหลังจากถอดล้อเสร็จเราก็มาถอดน็อตนะครับ จะมีหัวน็อตยึดตรงเบ้าโช้คสามตัวนะครับสามจุดเป็นฐานเบ้าโช้คครับตัวนี้ครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะอ่ะเราทำการใช้น็อตเบอร์สิบสอง คลายออกเลยครับ แล้วก็มันจะหลบอยู่ข้างในอีกสองตัวครับกล้องอาจจะมองไม่เห็นหน่อยเดี๋ยวผมจะใช้ ไขควงแล้วก็เอ้ยหรือประแจขันออกแล้วก็มือหมุนออกครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมเริ่มคลายออกแล้ว คลายออกแล้วครับ มันยึดอยู่สามตัวนะอ่ะ ตัวข้างในเดี๋ยวผมขอ อ่า มือหมุนออกนะครับ อ่าสามตัวนะโอเค ฐานเบ้าโช้คมีน็อตสามตัวนะครับผมทำการยึดออกนะครับเออคลายออกนะครับ ปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วก็ คลายออกเสร็จแล้วก็เรามาดูฐานข้างล่างนะครับ ส่วนประกอบของข้างล่าง อ่ะ ตัวนี้ครับยึดไอ หัวน็อตตัวนี้ครับมีสองตัวครับยึดฐานจานเบรกครับจานดิสเบรกโอเคเดี๋ยวเราทำการยิงออกเลยครับ อ่าปึ๊บ ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะบล็อกเบอร์ยี่สิบสองครับ ยิงออกเลย อ่าแล้วก็ตรง มีน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับยึดตรงไอ้ฐานโช้ค อ่าเป็นตัว ตัวนี้นะฮะ ที่ยึดกับไอ้ น็อตตัวนี้อ่ายิงออกเลยครับ ลูกหมากนะครับที่มันยึดลูกหมากไว้เรายิงออกเลยครับ ตึ๊บออกแล้วครับ อย่าลืมตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้จะมีน็อตยึดอยู่ไอ สายจานเบรกนะครับจานดิสเบรกนะครับ เดี๋ยวเราลืมถอดเดี๋ยวเวลารื้อออกมาจะดึงสายขาดนะครับ ตัวนี้น่าจะเบอร์สิบสองอ่ะคลายออกนะครับ โอ้ย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมขอวางกล้องแป๊บนะครับขอคลายน็อตออกก่อนครับ อ่าโอเคครับหลังจากที่เรา ยิงน็อตออกทุกตัวนะครับ ฐานจากไอ จานเบรกครับยิงออกสองตัวแล้วก็ <coughs> ตัวยึดสายจานเบรก อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับ อ่าที่ยึดตรงไอ้ลูกหมากครับ แล้วก็ข้างบนน็อตสามตัวเราก็ยิงออกครับฐานเบ้าโช้คหลังจากนั้นเราก็ทำการโยกออกเลยครับง่ายๆครับ โยกออกมาเลยครับ โอเคโอ้หล่นหล่นอุ้ย ค่อยนะครับ อ่ะ นี่ครับออกมาแล้วครับ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเบ้าโช้คครับพอดีเบ้าโช้คแตกลูกปืนกระจายเลยฮะเห็นไหม ลูกปืน โอเคครับเป็นวิธีถอด เบ้าโช้คครับ ตัวนี้ผมถอดของอัลติสครับ ก็ไม่มีน็อตน็อตไม่มี มีไม่เยอะครับมีไม่กี่ตัว รู้เทคนิคการถอดก็ถอดเอามาซ่อมแซมเองได้ง่ายๆนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ